สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันพุธที่สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสามวันนี้เป็น วันพุธ ในสัปแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดในเทศกาลธรรมดานะครับ จะนำเอา บทอ่านจากคำสอนของนักบุญโคลัมบันอธิการนะครับได้มา พิจารณากันนะครับในหัวข้อบอกผู้ใดกระหายเชิญมาหาเราและดื่มเถิด ท่านบอกว่าจงพิจารณาแหล่งกำเนิดของธารน้ำซึ่งเป็นที่มาของปังด้วย พระองค์เดียวกันทรงเป็นปังและธารน้ำคือพระบุตรแต่องค์เดียวพระเป็นเจ้าของเราซึ่งเราต้องปรารถนารับพระองค์เสมอ เราต้อง รับประทานพระองค์และรักพระองค์เราต้องกลืนพระองค์เพราะความอยากอยากรับพระองค์ด้วยใจร้อนรนเสมอ ดื่มจากพระองค์เหมือนดังจากบ่อน้ำพุ โดยเต็มเปี่ยมด้วยความรักขอให้เราดื่มพระองค์ด้วยความกระหายอย่างร้อนรน ขอให้เรามีความสุขในความหวานและรสโอชาของพระองค์ เพราะพระเจ้านั้นอ่อนหวานและน่ารักจึงเป็นการถูกต้องที่เราต้องกินและดื่มพระองค์ และยังคงหิวกระหายพระองค์อีกต่อไปเพราะพระองค์ทรงเป็นอาหารและเครื่องดื่มของเรา แต่จะดื่มและกินพระองค์เท่าไหร่ก็ไม่หมดแม้จะกินพระองค์เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด แม้จะดื่มพระองค์เท่าไหร่ก็ไม่ลดน้อยลง เพราะปังของเราเป็นปังนิรันดรและธารน้ำของเรานั้นหวานและคงอยู่ตลอดกาลดังฉะนั้นท่านประกาศกจึงกล่าวว่า ผู้ใดกระหายจงมาหาธารน้ำเถิด พระองค์ทรงเป็นธารน้ำสำหรับผู้ที่กระหายแต่ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม โดยเหตุนี้ผู้ที่กระหายซึ่งพระองค์ได้ทรงยกขึ้นสู่ความศักดิ์สิทธิ์พระองค์ทรงเรียกมาหาพระองค์เขาไม่เคยอิ่มเมื่อดื่ม ยิ่งดื่มเขาก็ยิ่งกระหายเป็นการถูกต้องแล้วพี่น้องที่รักที่เราต้องปรารถนาแสวงหาและรักพระวจนะของพระเจ้าผู้สูงสุดซึ่งเป็นบ่อน้ำพุแห่งปรีชาญาณ ตามที่พระสาวกกล่าวว่าขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นของพระปรีชาญาณและความรู้อยู่ในพระองค์ พระองค์ทรงเรียกผู้ที่กระหายมาดื่ม หากท่านกระหายจงดื่มจากบ่อน้ำพุแห่งชีวิตหากท่านหิวจงกินปังแห่งชีวิตเป็นบุญของผู้ที่หิวปังนี้และกระหายน้ำจากบ่อน้ำพุนี้และยิ่งกินยิ่งดื่ม ยิ่งอยากกินอยากดื่มยิ่งขึ้น เพราะสิ่งที่เขากินและดื่มนั้นหวานฉ่ำที่สุด และความหิวกระหายที่มี มากยิ่งขึ้นก็ไม่เคยรู้สึกอิ่มฉะนั้นท่านประกาศกจึงกล่าวว่า จงลิ้มรสและดูเถิดว่าพระเจ้านั้นอ่อนหวานและน่ารักเพียงใดนะครับก็ดูเหมือนว่านักบุญโคลัมบัน อธิการเนี่ยก็ก็พูดถึง องค์พระเยซูเจ้านะจะว่าพูดถึงศีลมหาสนิทก็ได้นะครับพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้า ที่เรานั้น เข้าใจดีและเราก็ กินและเราก็ดื่มเพื่อบำรุงเลี้ยงชีวิต จิตชีวิตวิญญาณและก็ชีวิตของเรานั้นให้เข้มแข็งมั่นคงเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นั่นเองนะครับอันนี้นักบุญโคลัมบันได้ อธิบายและเปรียบเทียบว่า ยิ่งเราได้กินได้ดื่มยิ่งเราได้ชิดสนิทสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้ากับพระเยซูเจ้า มากแค่ไหนเราก็ยิ่งมีความชื่นชมยินดีแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะเจริญชีวิต ในความสุขเจริญชีวิตตามจิตอารมณ์แห่งความรักที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงลงมาบอก มากเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ นักบุญโคลัมบันได้อธิบายไว้นะครับ ผู้ที่กระหายมาหาเราและดื่มเถิดเป็นคำเชื้อเชิญเป็นคำเชื้อเชิญของพระเจ้าที่ให้เรารู้จักที่จะเมื่อกระหายเมื่อหิวก็ ไปหาอะไรที่จะทำให้อิ่มทำอะไรให้สดชื่นทำให้ ชุ่มชื้นขึ้นนะครับและพระองค์ก็บอกว่าสิ่งนั้นก็คือต้องเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ต้องกินและดื่มแล้วก็ ใครก็ตามที่อยู่กับพระองค์นั้นก็จะ ไม่มีความ ทุกข์ใดๆที่จะเข้ามาในชีวิตแต่ว่าเป็นพระองค์เองที่จะคอยดูแลคอยเอาใจใส่คอยทำให้ชีวิตของเขานั้นเข้มแข็งเข้มข้น และเป็นชีวิตที่จะเจริญไปในโลกนี้เป็นแบบฉบับเป็นตัวอย่างที่ดีกับเพื่อนพี่น้องเสมอนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันในความเป็นคริสตชนของเราเนี่ย ก็ถูกเรียกร้องถูกเรียกร้องอยู่อย่างนี้แหละถูกเรียกร้องหรือว่าถูกเชื้อเชิญก็ได้ให้เจริญชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า และแน่นอนใครที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าเขาก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนพี่น้องกับเพื่อนมนุษย์ ฮะมันแยกกันไม่ออกความรักต่อพระเป็นเจ้า ก็เป็นความรักที่ต้องมีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วย ใครจะบอกว่าฉันรักพระเจ้าแต่เขาไม่รักเพื่อนมนุษย์นั่นไม่ใช่ หรือเขาบอกเขารักเพื่อนมนุษย์แต่ไม่ได้รักพระเจ้าเขาก็ไม่ใช่ศิษย์พระเยซูเจ้าไม่ใช่เป็นบุคคลที่ เข้าใจและก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าไม่ได้เป็นบุคคลที่จะได้รับสิริรุ่งโรจน์สิริโรจนากับพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพี่น้องได้ ใช้เวลาที่เรามีที่พระเจ้าประทานให้กับเราในหน้าที่การงานต่างๆที่เราทำหลายคนจะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปบางคนเป็นอาจารย์บางคนเป็นพ่อค้าเป็นนักเรียนเป็น ปู่ย่าตายายรับราชการอะไรก็แล้วแต่นะขอให้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทำหน้าที่นั้นให้เหมาะสมที่สุดเพราะอย่าลืมว่าเรามี พระเยซูเจ้าพระองค์อยู่กับเราและเป็นพระองค์ที่จะคอยดูแลเราให้ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างดีนะครับเพียงแต่ว่า เราคิดถึงแล้วก็เข้าใจถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อเรานะครับที่เราจะต้อง เอาความรักเนี้ยไปมอบให้กับผู้อื่นเพื่อนมนุษย์เพื่อนมนุษย์ที่อยู่ รอบข้างเราด้วยนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ